สวัสดีค่ะ พบกับตาดำนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ลูกค้า VIP ของเรานะคะ มารับรถนะคะที่มารวยมอเตอร์ค่ะพี่ๆสำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะ บอกได้เลยว่าสุดปังมากนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นของเรานะคะ มารวยมอเตอร์นะคะ จะมีโปรโมชั่นให้เหลือเงินทำทุน ขับฟรีปลอดดอกเบี้ยนะคะ 365 วันนะคะ ยังมีอยู่แล้วก็ จะเป็นดอกเบี้ยเริ่มต้น2บาท79 สตางค์ยังมีอยู่นะคะทำยาวสุดได้ 84 เดือนค่ะ สั้นสุดได้ 36 เดือนนะคะ เดี๋ยวตะดำจะพาไปชมนะคะ วันนี้มีการปล่อยรถนะคะ ลูกค้า VIP ของเรานั่นเองนะคะ เป็นคันที่เท่าไหร่แล้ว นับไม่ถ้วนนะคะ นับไม่ถ้วนเดี๋ยวไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ลูกค้ากำลังอยู่ที่รถแล้วนะคะ วันนี้นะคะเลิกงามยามดีนะคะ วันพฤหัสวันครูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวตะดำจะพาไปชมฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยประเภทหนึ่งนะคะ มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แขกของเราไม่ใช่ใครคนอื่นไกลเลยนะคะ ลูกค้าของเราเป็นพี่เมย์นั่นเองนะคะ ไม่ให้ไม่หน่อย
ให้ไม่หน่อย
ใช่แล้ว เป็นในหน้าของเราด้วยเนาะในหน้า
ค่ะ
VIP แล้วก็เป็นลูกค้า VIP มากค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ออกรถอีกหนึ่งคันนะคะ ให้ตาดำได้ดูแลนะคะ ตัวนี้เป็นตัวปี 2018 ค่ะ มาในโทนสีน้ำเงินนั่นเองเนาะพี่เมย์เนาะคันนี้
ใช่แล้ว
สวยถูกใจมาก
สวยมาก
นั่นไง เสียงการันตีเลยค่ะ จากลูกค้าคนสำคัญของเรานะคะ คันนี้น้องมาร์คจะเป็นคนใช้นั่นเองนะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้เครื่อง1,900นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2018 นะคะ ตัวนี้มาในโทนสีน้ำเงินสีดีนะคะ สีสวยด้วยเนาะพี่เมย์เนาะ
ใช่แล้วนำเงินเข้าบ้าน
ใช่นำเงินเข้าบ้าน ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ ให้รวยเหมือนมารวยเลยนะคะสำหรับวันนี้ ได้เลิกกี่โมงคะ ตอนนี้บ่าย 2:15ละเอาตก
9
19 เนาะจะได้แบบก้าวหน้านะคะทำอะไรแบบว่ารวยๆเลยนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากได้รถสวยๆสภาพดีแบบนี้นะคะ ให้ติดต่อมาที่ตะดำได้นะคะ หรือว่าทักเพจ Facebook นะคะ ได้เลยของมารวยมอเตอร์รถยนต์มือสองค่ะ หรือว่าอยู่โซนตะพานหินวังหลุมเนาะ
เขาลวก
เขาลวกนะคะทับคอก็ยังได้นะติดต่อหาได้เลยทิ้งเบอร์หน่อย
ค่ะ
ทิ้งเบอร์หน่อย
ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อที่เบอร์ 0927939904
ได้เลยค่ะ โทรได้เลยนะคะ เบอร์นี้ ID Line ได้ไหม
ID ไลน์ได้จ้ะ
ID Line ได้ด้วยนะคะ ถ้าอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ ทักมาหาพี่เมย์ก็ได้ ทักหาตาดำก็ได้นะคะ หรือมาหาเราที่มารวยมอเตอร์ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ